มาครอบวิมานให้ตัวเองมีความเฮงๆปังๆกันค่ะ ในเรื่องของการครอบวิมานให้ตัวเองนะคะ ก็คือในเรื่องของการนึกน้อมกำลังของหลวงปู่ตอนที่เราสวดเพลินๆเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มาครอบวิมานแก้วให้ตัวเอง หรือจะทรงเครื่องจักรพรรดินะคะ นึกคล้ายๆกับว่าเราใส่ชุดลิเก มีมีมีที่บ่างอนๆขึ้นมามีมงกุฎนะคะ แล้วก็ใส่ชุดแพรวๆจะเป็นชุดเพชรชุดแก้ว ชุดสีทองหรืออะไรก็ได้ ตรงนี้ก็คือทรงเครื่องจักรพรรดิ เอ๊ะ แล้วการครอบวิมานกับการทรงเครื่องจักรพรรดิมันต่างกันยังไง ถ้าพี่เกดเข้าใจไม่ผิดนะคะ ตามที่พี่เกดเคยถามตอบธรรมะกับหลวงตาเนี่ย หลวงตาเคยเล่าให้พี่เกดฟังว่ามันจะแยกเป็นสองคลื่นนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องการพลัง ความสงบ ความเข้าใจจิตวิญญาณหรือปัญญาที่ดีเนี่ย ก็ขอให้เลือกเป็นคลื่นของหลวงปู่ ก็แบบน้อมกำลังของหลวงปู่มาครอบวิมานแก้วให้ตัวหนูหน่อยนะคะ ให้มันเป็นอย่างนี้อย่างนั้น ให้หนูมีสติปัญญา ให้หนูฉลาด ให้หนูสงบ ให้หนูคิดออกว่าหนูจะไปทำอะไร ให้มีชีวิตที่เปลี่ยนไปด้วยทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายในอย่างเงี้ยค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่ต้องการความหวือหวาในทางโลกนะคะ อย่างเช่น อยากรวยขึ้น อยากมีเสน่ห์ อยากมีสุขภาพที่ดี อยากเอาชนะ การแข่งขันหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้ดึงกำลังของจักรพรรดิด้วยการบอกอย่างนี้ค่ะ หลวงปู่เจ้าขาน้อมกำลังจักรพรรดิทรงเครื่องครอบวิมานให้กับตัวหนูนะคะ แล้วก็แอบนึกภาพว่าตอนนี้ตัวเองกำลังใส่ชุดแบบแพรวๆทรงจักรพรรดิแพรวๆเป็นเครื่องเพชรหรือเครื่องทองก็ได้นะคะ นึกภาพนั้นแล้วครอบวิมานให้ตัวเอง จากนั้นก็สาเพพุทธาสาเพธัมมานะคะ จะท่องตรงนี้ถ้าท่องไม่จบแล้วจิตวอกแวกเนี่ยก็สามารถนึกด้วยอารมณ์ที่สบายๆก็ได้ นั่นเท่ากับว่าคลิปนี้นะคะ บอกในเรื่องของเทคนิคการดึงพลังมาใช้ เมื่อไหร่ที่ต้องการก้าวหน้าในการปฏิบัติและเจอใจที่สงบนะคะ ดึงกำลังของหลวงปู่มา แต่ถ้าต้องการความหวือหวาในทางโลกนะคะ รวยเอ่ยสำเร็จเอ่ยมั่งคั่งเสน่ห์แพรวๆอะไรก็แล้วแต่ ดึงกำลังของพระจักรพรรดิมาค่ะ ให้หลวงปู่น้อมกำลังของพระจักรพรรดิเข้ามาครอบวิมานและทรงเครื่องจักรพรรดิให้ตัวเรา ก็ลองเอาคำอธิษฐานและเทคนิคการดึงกำลังตรงนี้มาใช้กันดูนะคะ